เปลี่ยนหรอก
ซึ่งปีก่อนซึ่งเดียวเดียว
แต่คนมี
ของน้ำแตง ของน้ำแตงผมรอด
พี่มาไม่ทันเฉย
ผมมารวด
ๆมีซื้อสตั๊ดมาอยู่ไม่มีสตั๊ดเตะบอลวิ่งมีลม
ที่รอเวน รอเวน
บัวมันมันมันยี่เจ็ดยังเขา ดูแล้วเวียนอยู่
ว่าอีกสามหมื่น สี่หมื่น
ผู้กำกับ
ง่ายเลย
เดือนหนึ่งแล้วครับไก่โลกที่คุณสามสี่ดาว
กรุงเทพ
เจ้ากันบอก
มา
ไปเราไปร้องตัวคน อะไร
ปีหามันมัน ยี่เจ็ดตัว
เดี๋ยวถามมันก่อนถามมันเห็นคนอื่นเขา
บ้านเรา
เดี๋ยวมันหันนี้เขา
นี่ครับ
มา
พักอยู่
กระดาษเขียนข่าวแต่ละกองทัพมันก็ไม่เหมือนกันนะ คล้ายกัน กองทัพอากาศ
ที่เขาเลยที่ที่เขาที่
เขาเลยเขาเลย
ยี่สิบเจ็ดครับหาคนมาเขาที่นี่ที่หามัน
เขียนเรื่องไหน
บอกตั้งแต่เขาเวียนนี่
เวียนเวียนเวียนเดี๋ยวมา
พี่น้องในพักวันนี้ดึกขับรถมาดึกครับขับกันมาอยู่เพื่อน
ไม่ไปจอย
เหมือนเหมือนตัวที่เราเราโครงการ
ไป
ไปบริตีเขาไป
เขาให้
ได้
มันจะผูกเป็นงบ ผูกพันไปเรื่อยได้นี่ก็จะได้ ทั้งยี่สิบเจ็ดทั้งยี่สิบเก้าเลยป่ะไปกลับสองวันเลยป่ะ
ใช่ไม่ เสียแน่นอน
อยู่นู่นนอน เอาค่าน้ำมันกับค่าที่พักก็พอๆกันกับค่าอยู่
ไม่ให้
ทำงานอยู่นู่นก็ได้ไหมล่ะโน้ตบุ๊กไปก็ วันนี้ ไม่ได้ต่างอะไรกัน
ก็ไม่ให้
เที่ยวไปเที่ยวมาอันตราย
อันตราย
ค่าน้ำมันไปกลับ
ใกล้
สี่แปด นอนอยู่นู่นแค่คืนเดียว นอนเล่นกินนอน
ไม่ได้เลย
กินไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ก็เลยนั่น
ก็ไม่ให้อ่ะทำไมมีปัญหาไหม
อืม
คิดถึงผู้นำ
อืม ต่อบทเสร็จนั้นต่อบทให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะได้แก้ต่อไอ้บทยี่แปด
บทอะไร
บทไอ้กองทัพไทยนั่นแหละ ไอ้แก้ไขยาเสพติด
ไม่มีข้อมูลเยอะ
โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์นี้ก่อน
มาที่
อันนี้หมดแล้วมันยังเหลือเรื่องแล้ว
นายกคนบอก
อื่นก็ไม่น่าห่วงอะไร
เห็นข้อมูล
พี่ทำข้อมูลแต่ว่า มันไม่มีของพี่เยอะมันไม่มีของพี่เลยว่ะ
มันนี่ก็ไม่ได้
งงว่ะเบียร์ทองผา
โยนเลยแล้วก็ส่ง
อื่นก็ไม่มีอะไร น่าห่วง มี รู้เรื่องคำกงคำกล่าวอะไรกันก็ไม่รู้ว่าเตรียมหรือยัง ดู checklist หน่อยสิ
นี่นี่ แก้ให้น้องแล้ว
เออ
บอกว่า ยังไม่ได้ให้คนทำเนี่ย
ครับ
เนี่ยพีเตอร์แก้ไว้ขั้นต้นผมผมประกาศเขียนแก้ให้
แก้คำกล่าวหน่อยเนาะ
แก้ตามว่าไม่แก้
แก้คำกล่าว
นั่นไม่เรียนร้อย
เออนักเรียนในไลน์แก้คำกล่าว นี่นะแฟม ว่างๆทำแผนเชิญเหตุดีกว่าป่ะ
ผมขอยืมปากกาที่ดีกว่า
อย่างน้อยจะได้เสร็จแผนมาเชิญเหตุ
แล้วจะว่างเขาเป็น
แล้วนี่ก็ จะทำ จากกำลังก็ตกผลึกแล้วเอารอถ้าประชุม ไม่เห็นถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะจบแล้ว นะอธิบายไปแล้ว แสดงว่าที่กำหนดวันก็ไม่เอาแล้วก็รอวันชัดเจน
อะไรนะ
ประชุมจากกำลัง กับกองพล ก็ไม่เห็นว่าอะไรที่ว่ากำหนดยี่สิบแปดอะไรก็หายไป
กองปั๊บช่วยยืมแฟ้มงบน้ำเงินหน่อย
ต้องให้ ผู้กำกับคุยกันว่าจะเอาวันไหน
นั่นแหละก็
แค่นั้นแหละพี่ ถ้าไม่คุยกันสักทีก็ไม่ได้วัน
เขียวไหมครับ
ได้หมด
หมดละ
คำกล่าวลองเส
ไม่พูด
ไม่ได้วัน
มันก็ไม่ได้ไปหน้ามาหลังจะได้เสร็จ บึงกาฬ
ไงรูปสวยๆที่ว่า คิดไว้ให้เป็นไงพอได้ไหม อ๋อส่งมาบ้าง เดี๋ยวเราบอกนะจะได้ช่วยตรวจนะ
โอ้ย
นี่แหละ กระดาษนี่แหละพี่เอา
กิน
ส่งให้ครับ ส่งให้สคมนะ
ครับ
ให้สคม
กบเขามีของที่ระลึก อยู่ไหม
มีครับ
มี
มีมีเยอะอยู่ใช่ไหมไอ้กล่องใหญ่
กล่องใหญ่ต้องเช็คกันครับ
เขาถามว่าเพื่อน
ต้องไปเช็คกับเขาก่อนครับว่าเขาเหลือกล่องขนาดไหนบ้าง
จะไปไปเช็คเขาหน่อยนะครับมันมันต้องใช้ของ
อยากไป
ไหนนำคอเยอะ
ต้องที่
เออ
ใช่ใช่
อ๋อ เมื่อไรที่อยู่ต้อง
ที่ออกบทบทข่าว
ครับ
การบอกหน้าหน้าต่างของ
หมดลง
เยอะไหม ของของพื้นที่เราอะ ที่ภาพรวมของจังหวัด จะเอาห้าจังหวัดทุกบ้านก็ได้หรอกห้าจังหวัดแต่ว่าเราอาจจะไม่พูดเลยว่าเท่าไหร่ห้าจังหวัดแต่ในส่วนของหนองคายบึงกาฬแล้วก็เฉพาะของพลวิสัยเฉพาะของปากคาดอะไรเงี้ย
ไม่ยังไง
เห็นเขาให้ลดสเปคคอมอะรู้เรื่องนะ
มีอีก
เดี๋ยวแถวนี่ เดี๋ยวแถวตัวนั้นนะ
แต่ว่าไงดี
แถวมันใช้ทำงานเยอะ
ในในอนาคตที่มันใช้ต่ออีกอะไรเงี้ย
เพราะว่าสเปคที่เราตั้งเราเอาเผื่อในอนาคต
เราจะวางไว้แล้วอนาคตเรา หน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องพวกนี้มันอาจจะมีของทางตำรวจข้อมูลยาเสพติดของอะไรที่มัน ข้อมูลที่เรากำลังประสานในอนาคตวางแผน เออ
อะไรเต้ย
โอ้เนี่ย
คืออะไรเต้ย
เย้เป็นรู้สึกเล็กเลย
ฮะ
มีมีอะไร
อ๋ออ๋อ
เก่าคำตอบได้เลยครับ ป๊อปป๊อป
พวกนี้ไม่
เข้าแล้วหัวหน้าไปไหน
มันด้วยการหมาย
นะ
หัวหน้า หัวหน้า
มันนั่งบล็อกอยู่เลย เดี๋ยวดูนะ
เก็บตามไหมพี่ ถ้าวันอาทิตย์ก็แต่งชุดฝึก วันเสาร์วันอาทิตย์ก็แต่งชุดฝึก
วันที่แต่งชุด ของได้ครับแต่งถึงวันเสาร์
ชุดเลย อยากชุดเลย